สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้วันนี้ ฝนตกแรงมากเลยทุกคนดู มวลน้ำมหาศาลมาจาก เขาเหล็กไฟ นู่น อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะมวลน้ำมหาศาลมาจาก เขาเหล็กไฟ ดู เนี่ย หน้าบ้านจะชานน้ำทั้งนั้นเลยนะทุกคน น้ำล้วนๆเลย ถึงฝนจะตกแดดจะออกนะทุกคน เราก็ลุกมาทำหน้าที่แต่เช้าของเรา เมนูข้าวจี่ร้อนๆของเรา ข้าวจี่ใส่ไข่นะ บรรยากาศแบบนี้ กินข้าวจี่ ร้อนๆโอวัลติน โอ้ น่าทานแล้ว นี่ทุกคน น่าทานแล้วค่ะ นี่ข้าวจี่เหลืองอลามเลยทุกคน นี่เสร็จแล้วข้าวจี่ร้อนๆเลย บอกโอเคโอเคได้ลูก นี่ โอ้โห กินลูกโอ้ยไฟก็ดับ ฝนตกไฟก็ดับโอ้ยนอ กินร้อนๆลูกจะได้ไอ้นั่น จะได้อร่อย ฮะ กินเลย กินอุ่นๆนะลูก <laughs> พี่พลอยเป่าให้น้องหน่อย ถ้ามันเย็นมันไม่อร่อยนะข้าวจี่อ่ะต้องกินอุ่นๆหน่อย ใช่อุ่นๆนิดนึง โอเคอร่อยไหมคะ กินเยอะๆแล้วลูก บ้าน ต้องได้เปิดไฟกินข้าวแล้วนี่ <laughs> อันนี้มินจะเอาเสื้อแขนยาวไหมลูก ไม่เอาเหรอไม่หนาวเหรอ กินเลย โอ
แม่เสื้อแขนยาว
เค เสื้อให้ก่อน อ้าวโกะจะไปไหน
ตังเกือบแตกเลย
กินแล้วก็กินโอวัลตินเข้าไปลูก มันจะได้
ถ้าหนูเอาอันนี้
โอเค เอาพอเอาอันนี้
แบ่งกัน
พอยัง
แบ่งกันคนละสองสองสอง แบ่งกันคนละสอง
กินก่อนกินก่อนกินก่อนนะเดี๋ยวพี่แขนยาว
แบ่งกันคนละสอง
หนาวนั่งรถกันแล้วมันหนาวเดี๋ยวถึงก็ แล้วลูกข้าวจี้น่ะกินข้าวเหนียวไม่แซ่บ
อยากหาเสื้อแขนยาวตัวสีดำๆให้ ทำไมเอา
ได้ก็ขึ้นของมันแล้วพรุ่งนี้มันจะเก็บมา ลูกกินเยอะๆลูก อืม อร่อยเลย นะ อร่อยเลย เลือกอร่อย หมดอันนี้นะ
แต่น้ำก็ต้องสองสองสอง ไปก็ต้องสองอันไป
กินแล้ว อร่อย หมดแล้ว
ขยะเต็มแล้ว แม่ขยะเต็มแล้ว
ดินแห้งก่อนค่อยเผาลูกเพราะว่าดินเปียกมันเผาไม่ได้
ฮะ
ดินเปียกดินแห้งก่อนค่อยเผา
เอ๊ะ มัน
ตอนนี้คือดินมันเปียกไง พี่พลอยก็เอาเสื้อแขนยาวแล้วเพราะว่ามันหนาว ฝนตกนะจะหนาวนะทุกคน ได้ยินรถน้ำแข็งส่งข่าวแล้วบอกว่าตอนนี้ น้ำเข้านาอีกแล้วนะทุกคน เมน
ฝนมันตก
ใช่น้ำเข้านาอีกแล้ว อะไรนะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ วันนี้ไม่ต้องเล่นน้ำฝนหนึ่งวัน
โอ้ เตรียมตัวเรียบร้อยนะกินข้าวเรียบร้อยนะทุกเช้าต้องกินข้าว
นี่ตะกร้า